โอ้เฮียคะเครื่องตัดหญ้ามิตซูรุ่นใหม่ล่าสุดเข้าแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ถูกต้องครับนี่ FC ท่านไหนนะครับที่เป็นสาวกเครื่องตัดหญ้า MITSUBISHI แท้นะครับนะคลิปนี้ท่านห้ามพลาดเลยเดี๋ยวพาไปดูว่ารุ่นใหม่มีอะไรพัฒนาไปบ้างราคารับประกันว่าว้าวสุดในไทยเพราะเราไม่ยอมให้ใครขายถูกกว่าไปดู ก่อนอื่นเลยนะท่านผู้ชมขออนุญาตให้ท่านฟังเสียงนะเครื่องแท้มิตซูนะครับเสียงเนี่ยจะนิ่มๆหวานๆนะฮะขออนุญาตดึงเบาๆตัวนี้เป็นลานดึงทดไม่ต้องเกรงข้อมือนะฮะตัวนี้ดึงเบาๆนะตัวนี้นะครับอันนี้รอบเดินเบานะฮะอันนี้ จุดเด่นของมิตซูอีกข้อหนึ่งนะฮะนอกจากเรื่องการประหยัดน้ำมันนะสำหรับท่านไหนที่ใช้อยู่จะทราบดีนั่นคือรอบเขาเนี่ยถึงแม้เครื่องเขาจะเสียงออกนุ่มๆหวานๆไม่ได้เสียงแสบแก้วหูหรือเสียง แวดอะไรมากนะฮะแต่รอบเขาเนี่ยไม่แพ้ค่ายอื่นนะตัวนี้ นะฮะอัตราเร่งเนี่ย สุดยอดตัวนี้นะครับ มาดูในส่วนสิ่งที่ต้องบอกว่าพัฒนามานะฮะนั่นคือการ ที่ท่านเปลี่ยนใบมีดได้โดย หมุนหางได้360องศานะครับโดยการขันพวงมาลัยสีดำตัวนี้นะ เนี่ยครับ ขันบิดปุ๊บเนี่ยท่านก็สามารถที่จะเอี้ยวหางเนี่ยเพื่อเปลี่ยนใบมีดนะเปลี่ยนเสร็จท่านก็ทำไมฮะนี่ สวิงกลับนะครับแล้วก็ล็อกได้เลยเนาะตัวนี้นะครับสะดวกมาก
เฮียคะแล้วระหว่างเครื่องแท้กับเครื่องเทียมเนี่ยดูยังไงคะ
ครับ ดูแบบนี้เป็นคำถามที่ดีมากทีมงานมาเลยฮะทีละจุดเนาะที่ตัวเครื่องนะครับนะสิ่งที่บ่งบอกว่าแท้นะครับนอกจาก serial number นะฮะที่ข้างเครื่องนะครับก็จะมีในส่วนของด้านล่างนะฮะตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ MITSUBISHI นะฮะตัวนี้นะครับอยู่ที่ฝากระโปรงเครื่องเนาะในส่วนของหางนะครับเนื่องจากทุกวันนี้ บางร้านนะฮะเครื่องแท้แต่หางเนี่ยเอาอะไรยำยำมาม่าไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นหางเนี่ยล็อตล่าสุดนะทางค่ายมิตซูนะก็ได้ทำตัวนี้ออกมาท่านผู้ชมโดยเฉพาะส่วนหัวนะนี่ฮะ เป็นการปั๊มนูนมาเลยว่าเป็น MITSUBISHI ตัวนี้จุดนี้จุดหนึ่งนะสายสะพายท่านผู้ชมนะครับนี่เป็นไงฮะ นี่ <laughs> เป็นบ่าคู่อย่างดีนะครับแล้วก็มีตัวบังเอวนะปลดง่ายใส่สะดวกนะครับแม้กระทั่ง ถุงเครื่องมือ นะท่านผู้ชมเนี่ยฮะเป็นโลโก้มิตซูมาเลยเนาะตัวนี้นะครับรวมถึงนะลัง packaging ต่างๆนะท่านผู้ชมนี่ฮะรุ่นใหม่ล่าสุดนะรุ่น new นะครับ MITSUBISHI นะครับ ลังเครื่องก็ต้องเป็น MITSUBISHI เพราะฉะนั้น ท่านที่ซื้อกับเจ้าสัวท่านไม่กลัวได้ของเทียมนะครับนะท่านได้ของแท้แน่นอนบรรจุภัณฑ์ที่ส่งไปจะเป็นเครื่องแบบนี้นะครับตัวเครื่องลังตัวเครื่องแล้วก็ในส่วนของลังท่อนหางจะไปแบบนี้นะครับประกอบไม่ยากนะฮะเดี๋ยวทีมงานส่งคลิปการประกอบให้นะครับมีเครื่องมือในการถอดประกอบชุด kit set เรียบร้อยฮะท่านไม่ต้องกลัวประกอบไม่ได้ในนี้นะครับประกอบง่ายๆครับ
เฮียคะและแบบนี้มีโปรให้ FC ไหมคะ
มีเช่นเดิมนะไม่เคยจะไม่โปรเพราะอย่างที่สัญญากับท่านไปนะพูดมาหลายคลิปแล้วปีนี้เจ้าสัว ไม่เอากำไร 1 ปี ท่านสังเกตดูสินค้านะครับที่เฮียนำมารีวิวให้ท่านดูทุกอย่างนะฮะจะถูกกว่าท้องตลาดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วท่านได้ของแท้ได้ของตรงปกได้ตามที่รีวิวนะครับท่านไหนไม่ได้ตามที่รีวิวเนี่ยท่านตีกลับได้เลยนะฮะหรือคอมเมนต์มาได้ครับนะรับประกันว่าตรงปก 100% นะครับติรุ่นแบบนี้นะครับโฉมล่าสุดนะครับ ร้านทั่วไปนะครับจำหน่ายไม่ต่ำ 8,500 นะครับ 9,000 ปลายบางที่ถึงหมื่นเนาะนะครับ ท่านที่ดูคลิปนี้นะครับ รับราคานี้ไปท่านผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับ 7,000 หลัก 7 แล้วนะฮะ699 บาท นะครับราคานี้ปกติ มีค่าส่งแต่เฮียไม่เอาส่งให้ท่านฟรีด้วย แล้วก็ชำระปลายทางด้วยนะท่านไม่มีอะไรต้องเสี่ยง เลขบัญชีของเจ้าสัวมีเลขบัญชีเดียวเจ้าสัวเกษตรเนาะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นท่านไหนสะดวกโอนก็ สามารถ โอนมาได้แต่รบกวนเป็นเลขนี้เพราะมิจฉาชีพเยอะมากนะครับเนาะแต่ถ้าไม่อยากโอนท่านรออยู่บ้านเลยเพราะเก็บเงินปลายทางอยู่แล้วตัวนี้นะครับประมาณนี้ครับคลิปนี้สั้นๆนะฮะมาอัปเดตกับสาวกเครื่องตัดหญ้า MITSUBISHI แท้เนาะในคลิปนี้อ่ะประมาณนี้หากท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานเจ้าสัวนำเสนอสาระดีๆเกี่ยวกับเครื่องมือเกษตรมาเรื่อยๆนะครับอยากให้พาไปดู รุ่นไหนเครื่องตัดหญ้าช่วงนี้หญ้ายาวก็คอมเมนต์มาได้นะเดี๋ยวพาไปรีวิวหาคำตอบกันเนาะอ่ะไปอย่างประมาณนี้ท่านผู้ชมปิดคลิปอยู่กับคลาสสิกเจ้าสัวเกษตร
คู่คิดเกษตรกรไทยเฮียบอส
จัดให้เสมอท่านผู้ชมเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ